สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเพาะพันธุ์มะพร้าวแบบชาวสวนที่เราเพาะกันนะคะ ฝ่าจะได้เป็นมะพร้าวปลูกเท่านี้เราต้องทำยังไงกันบ้างค่ะ การเพาะพันธุ์มะพร้าวนะ ขั้นแรกเลยเราต้องเลือกมะพร้าวพันธุ์ดีนะคะ ที่น้ำหอมที่เราต้องการนะคะ อันนี้เป็นมะพร้าวต้นที่บ้านเราเองเนาะ ก็เป็นพันธุ์ฟาร์มอ่างทองเราปลูกไว้นานแล้วต้นนี้หอมมาก หอมจนถึงรากเลยนะคะ ถ้ามะพร้าวหอมๆเนี่ยเราปอกเนี่ยหอมติดมือเลย แล้วต่อมาก็คือจำนวนต้นที่ปลูกเวลานะคะ ก็คือจำนวนเวลาที่ปลูกไม่ใช่จำนวนต้น จำนวนเวลาที่ปลูกมะพร้าวที่เราควรทำพันธุ์ที่ดีก็คือมะพร้าวที่ปลูกไว้อย่างน้อย สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ เพราะว่าถ้าปลูก เอ่อ ไม่ถึง สิบห้า ปีเนี่ยต้นเขาก็จะกลายพันธุ์ได้ แล้วเราก็เลือกมะพร้าวที่คลอนแล้วนะคะ เอามาปาดหัว วิธีปาดหัวก็ง่ายๆ เลือกที่เขาสามารถตั้งได้ง่ายๆอ่ะ ไม่ได้มีเทคนิคว่าเออเราจะต้องมุมนั้นมุมนี้ไม่ใช่นะคะ ปาดหัวให้เรียบร้อยนะคะ
อันนี้นะคะ พอเราปาดหัวเสร็จเนาะ เราก็จะมาวางเรียงไว้ตรงนี้นะ ต้นนี้ เราก็จะเอาขุยมะพร้าวนะคะ มาใส่เพื่อให้เขาได้รับความชุ่มชื้น ตรงนู้นเราใส่ขุยมะพร้าวไว้แล้วนะ แล้วเปลือกเขียวๆเนี่ย ก็ต้องปล่อยให้แห้งก่อนนะคะ ปล่อยให้แห้งก่อนแล้วถึงจะเอาขุยมะพร้าวมาใส่เนาะ แล้วก็รดน้ำ ตอนนี้เรายังไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้หัวเนี่ยเน่าได้ ปาดได้นะ แต่ว่าเรายังไม่รดน้ำ ปล่อยให้เขาแห้งก่อน
ตอนนี้นะคะ เปลือกเขียวๆของเราได้แห้งลงแล้วนะคะ เราก็เอาขุยมะพร้าวนะคะ ที่เราซื้อมาเนี่ย เอามาใส่ เราก็อัดขุยมะพร้าวอะลงในช่องว่างให้แน่นนะคะ อัดขุยมะพร้าวให้แน่น แล้วก็ เอ่อ เราก็จะรดน้ำนะคะ เนี่ยเห็นไหม อัดตามช่องว่างเลยนะ ให้เขา เอ่อ ไม่มีช่องว่าง แล้วก็เพื่อที่เวลารดน้ำเนี่ย ขุยมะพร้าวจะได้ชุ่มนะคะ นี่เราก็รดน้ำกันนะ รดน้ำ อ่า ใหม่ๆเรารดน้ำเช้าเย็นเลยนะ เพื่อให้ขุยมะพร้าวเขาเนี่ยชุ่มชื้น ลูกมะพร้าวก็จะได้ชุ่มชื้น แล้วก็จะแทงหน่อออกมาเลยค่ะ
ตอนนี้เรา อ่า เพาะได้ สิบเก้าวันก็เริ่มมีงอกแล้วนะคะ นี่ เริ่มมีงอกบ้างแล้ว ตรงนี้เราก็เพาะไว้หน้าบ้าน โคนต้นมะยงชิดนะ ก็ร่มลำไรนะ หมายถึงกับร่ม เขาไม่ชอบร่มมากนะ ชอบแดดลำไรตอนเพาะนะคะ นี่ก็ได้ สิบเก้าวัน ก็มีงอกขึ้นมาแล้วนะคะ
ตอนนี้เราเพาะมะพร้าวได้ สอง เดือนแล้วนะคะ ก็มีทั้ง เอ่อ ต้นใหญ่แล้วก็ต้นเล็ก ส่วนที่งอกก่อนเนี่ยก็จะต้นใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ เอ่อ ส่วนหลังก็ทยอยค่อยๆงอกไปนะคะ ตอนนี้ดูแล้วก็จะงอก น่าจะงอกร้อย เอ่อ ร่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แทบจะไม่มีเสียเลยจากที่ดูนะคะ เราก็สามารถเอาไปปลูกได้นะ เราก็เลือกเอาต้นใหญ่ๆไปปลูกก่อนนะคะ แล้วก็ต้นที่เริ่มงอกทีหลังก็รอให้เขาใหญ่ก่อนค่ะ แล้วค่อยเอาไปปลูกค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนที่เราปลูกมะพร้าวได้ หก เดือนจากการที่เราเพาะนะคะ วิธีการปลูกง่ายๆของชาวสวนเราก็คือเราจะขุดหลุมให้ฟ่างโดยเฉพาะหน้าร้อนนะคะ เอ่อ เป็นยาก ต้องรดน้ำบ่อย เราก็จะขุดหลุมให้ฟ่าง แล้วก็ตักขี้เลนใส่ลงไป แล้วก็เอามะพร้าวปักลงไปนะคะ ตอนนี้ก็มะพร้าวตอนนี้ได้ หก เดือน เราปลูกไว้กับมะนาวเพื่อ เอ่อ สร้างร่มเงาให้กับมะนาวค่ะ ส่วนตรงริมๆร่องนะคะ เราก็จะ ตีดินไว้เพื่อปลูกผักชนิดอื่นนะคะ ก็จะจะปลูกผักปลูกมะนาวไว้ในที่เดียวกันเพื่อเป็น ทำหลายๆอย่างจะได้มีของขายแล้วก็เก็บกินค่ะ เอาละค่ะ วันนี้พามาเพาะมะพร้าวแบบง่ายๆชาวสวน วันนี้ต้องลาก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ